อืม อ่าอ่า
นี่นะ
กระดาษรองกระดาษรอง รองหัวอีกแผ่นหนึ่ง รองหัวอีกแผ่น
ใบหน้า อันนี้มันอยู่ที่มุมมีดแล้วบอกเขาว่าเรายอมมุมเล็กผมก็ต้องเปลี่ยนมีดใหม่
สวยแล้ว อ่ะพี่ใหญ่ถือหน่อย แล้วก็รูด รูดขึ้นให้หน่อยทีละใบอ่ะรูด
ใช่ปะ
อ่า โอเค เที่ยวหนึ่งอีกเล่มหนึ่ง อีกมุมหนึ่งอ่ะเอาอีกมุมหนึ่ง